เกิดจากหินผาใต้ฟ้ากว้างใหญ่ ดวงตาไฟฉายมองไกลถึงสวรรค์ เคยดื้อเคยพราวเคยท้าฟ้าดิน วันนี้ขอเดินตามศีลตามธรรม พันธนาการคือห่วงทองบนเสียน เตือนใจทุกก้าวอย่าเผลอลงตน จากราชาวานนอนผู้คันนองสู่ศิษย์เอกแห่งพระทังสัมจัง งอคงควงไม้พลองทองคำ ฝ่าดสูรฝ่าพายุและเปลวไฟ เพื่อพระธรรมเพื่อทางอันไกลชมพูทวีปไม่ใช่แค่ปลายทางแต่คือ บทเรียนของหัวใจ ปีศาจแปลงกายหลอกลวงทุกครา เมตตากับดาบต้องชั่งให้ดี ใจร้อนดังไฟแต่ใจ ยังดี ยอมก้มศีรษะ เมื่ออาจารย์เรียกชื่อ ทุกบทสวดที่เจ็บถึงใจ คือแสงนำทางให้รู้ผิดถูกพี่น้องร่วมทางไม่เคยทิ้งแม้เส้นทางจะมืดมนเพียงใด งอคงควงไม้พลองทองคำไม่ใช่เพื่อเด่น ดังเนื้อผู้ใด แต่เพื่อปัดดำผู้เดินนำทางให้พระธรรมส่องแสงไกล เหนือฟ้าเหนือใจ เหนืออัตตา จากลิงดื้อรั้นแห่งขุนเขา สู่ ผู้รู้จักคำว่าอดทนชัยชนะไม่ใช่ล้มศัตรูแต่คือล้มใจตนเอง
ณดินแดนรกร้างอันไกลโพ้น บนเส้นทางมุ่งสู่ชมพูทวีป แสงอาทิตย์ยามบ่ายสาดส่องลงมาอย่างไม่ปราณี เผาผลาญผืนทรายและก้อนหินจนร้อนระอุ ราวกับกระทะทองแดงในนรกภูมิ ลมร้อนพัดกรรโชก หอบเอาฝุ่นทรายปลิวว่อน บดบังทัศนวิสัยจนพร่ามัว เสียงฝีเท้าของม้าสีขาวค่อยๆย่ำลงบนพื้นดินที่แตกระแหงอย่างเชื่องช้า บนหลังม้านั้นคือพระภิกษุหนุ่มผู้มีใบหน้าอิดโรย พระถังซัมจั๋ง ผู้แบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ในการอัญเชิญพระไตรปิฎก ขนาบข้างด้วยศิษย์ทั้งสอง ตื่อป้อยก่าย เจ้าหมูจอมตะกละที่เดินลากคราดก้าวซี่ด้วยท่าทางหมดอาลัยตายอยาก และซุนโงคงพญาวานรผู้ยิ่งใหญ่ที่กระโดดไปมาอย่างคล่องแคล่ว แม้อากาศจะร้อนเพียงใด แต่ดวงตาของเขาก็ยังคงสุกสเก่าดังไฟบรรลัยกัลป์ คอยสอดส่องภัยอันตรายรอบด้าน
โอ้ย ร้อน ร้อนเหลือเกินสิพี่ ข้าเดินต่อไม่ไหวแล้วนะ ท้องข้าก็ร้องโครกครากเหมือนฟ้าผ่า เราพักหาอะไรกินตรงโขดหินข้างหน้านั่นก่อนไม่ได้เลยไง
ตือปุ้ยก่ายบ่นพึมพำ พลางใช้ชายเสื้อเช็ดเหงื่อที่ไหลย้อยลงมาตามใบหน้าอันอวบอูม เขาหยุดเดินและทำท่าจะทรุดตัวลงนั่ง แต่เสียงตวาดแหลมสูงก็ดังขึ้นขัดจังหวะทันที
เจ้าหมูตอนจอมขี้เกียจ เราเพิ่งพักกินน้ำไปเมื่อไม่กี่ลินี้เอง เจ้าจะให้พระอาจารย์เสียเวลาเพราะความตะกละของเจ้าหรือไง ลุกขึ้นมาเดินต่อเดี๋ยวนี้
ปุ้ยก่าย อดทนหน่อยเถิดศิษย์รัก หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล หากเรามัวแต่หยุดพัก เมื่อไหร่จะถึงจุดหมายเล่า ก็ข้าหิวนี่นาจารย์ แล้วดูสิ ทางเส้นนี้มันเงียบผิดปกติ ไม่มีนกสักตัว ไม่มีแมลงสักตัว มันน่าขนลุกพิลึกนะ คำพูดของตื่อป้วยก่ายทำให้โง่คงชะงัก พญาวานรหยุดกระโดดโลดเต้น เขายืนนิ่งอยู่บนก้อนหินใหญ่ หรี่ตามองไปยังช่องเขาเบื้องหน้า สัญชาตญาณสัตว์ป่าและสัมผัสแห่งผู้บำเพ็ญเพียรเตือนเขาว่ามีบางอย่างผิดปกติ กลิ่นอายที่ลอยมาตามลมไม่ใช่กลิ่นสาบสางของปีศาจทั่วไป แต่มันเป็นกลิ่นฉุนแปลกประหลาด กลิ่นเหมือนหินที่ถูกเผาไหม้ และกลิ่นโลหะเย็นเยียบ
ช้าก่อน ทุกคนหยุด มีบางอย่างขวางทางอยู่ข้างหน้า
ทันใดนั้นจากเงามืดของช่องเขา ร่างสูงใหญ่ร่างหนึ่งก็ก้าวออกมา มันไม่ใช่ยักษ์มารที่มีเขี้ยวงง หรือภูตผีที่มีร่างกายโปร่งแสง แต่เป็นบุรุษรูปร่างคล้ายมนุษย์ ทว่าผิวหนังของมันกลับเป็นสีเงินวาววับ สะท้อนแสงอาทิตย์จนแสบตา ดวงตาของมันไม่ใช่ลูกตาที่มีแววชีวิต แต่เป็นแก้วสีแดงก้ำที่ส่องแสงเรืองรอง มันยืนตระหง่านขวางทางเดิน ไร้ซึ่งลมหายใจและจิตสังหารแบบปกติ แต่กลับแผ่รังสีคุกคามที่เย็นชาและไร้ความรู้สึก นี่คือปีศาจหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์สิ่งมีชีวิตประหลาดที่หลุดข้ามมิติเวลามายังยุคสมัยนี้
นะโมตัสสะ นั่นมันตัวอะไรกันโหงอคง ทำไมรูปร่างมันถึงดูแข็งกระด้างเช่นนั้น
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันพระอาจารย์ ข้าไม่เคยเห็นปีศาจตนไหนที่มีผิวหนังเหมือนเกราะเหล็กทั้งตัวแบบนี้ แถมข้ายังจับสัมผัสวิญญาณของมันไม่ได้เลย เฮ้ย เจ้าบงใคร ชื่อแซ่อะไร ทำไมถึงมาขวางทางอาจารย์ของข้า
ร่างสีเงินนั้นไม่ขยับเขยื้อน มันยกแขนขวาขึ้นช้าๆ ปลายแขนของมันเริ่มเปลี่ยนรูป กลไกภายในหมุนวนส่งเสียงหวีดหวิว ก่อนที่ฝ่ามือจะหดหายไป และถูกแทนที่ด้วยท่อโลหะทรงกระบอก เสียงสังเคราะห์ที่แหบพร่าและไร้โทนเสียงดังออกมาจากส่วนหัวของมัน ตรวจพบสิ่งมีชีวิต ระดับพลังงานสูง วิเคราะห์ เป้าหมายคือการกำจัด เริ่มต้นโปรแกรมสังหาร มันพูดอะไรของมันน่ะ โปรแกรม สังหาร พี่ใหญ่ข้าว่าท่าไม่ดีแล้วนะ สิ้นเสียงสังเคราะห์ ลำแสงสีแดงเข้ม พุ่งออกจากท่อโลหะที่แขนของปีศาจหุ่นยนต์ด้วยความเร็วสูง มันพุ่งตรงไปยังพระถังซัมจั๋ง หงอคงไหวตัวทัน เขาดีดตัวพุ่งเข้าหาอาจารย์ ผลักพระถังซัมจั๋งและตือป้วยไก่ให้ล้มกลิ้งหลบไปด้านข้าง ลำแสงนั้นพุ่งกระแทกพื้นดินด้านหลัง เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้อง ฝุ่นตลบอบอวน พื้นหินแข็งแกร่งถูกความร้อนหลอมละลายจนกลายเป็นแอ่งลาวาขนาดเล็กในชั่วพริบตา
บังอาจนักเจ้ากล้าโจมตีอาจารย์ข้าเหรอ อย่าหวังว่าจะได้ตายดีเลย
หงอคุงคำรามลั่น หลวงเข้าไปในหู ดึงเอาเข็มเล่มเล็กออกมาแล้วเป่าลมใส่ พริบตาเดียวเข็มนั้นก็ขยายใหญ่กลายเป็นพลองทองสารพัดนึก รูยี่จินกูบัง เขาควงพลองด้วยความเร็วปานสายฟ้า ฟาดเข้าใส่ศีรษะของปีศาจหุ่นยนต์เต็มแรง ครั้ง ประกายไฟแตกกระจายเหมือนดอกไม้ไฟ แรงประทะทำให้ปีศาจหุ่นยนต์ถอยหลังไปเพียงก้าวเดียว ส่วนหงอคงกลับรู้สึกสะท้านไปทั้งแขน พลองทองของเขาที่เคยถล่มสวรรค์และนรก กลับทำได้เพียงสร้างรอยบุบเล็กน้อยบนหัวของปีศาจตนนี้
แข็งโป๊กเลยแฮะ หัวจะทำด้วยอะไรกันแน่ แข็งยิ่งกว่าหัวมังกรทะเลใต้อีก
ตรวจพบแรงกระแทก ความเสียหาย สองเปอร์เซ็นต์ ปรับโหมดการต่อสู้ระยะประชิด เปิดใช้งานดาบเลเซอร์ แขนซ้ายของหุ่นยนต์เปลี่ยนสภาพอีกครั้ง ใบมีดแสงสีฟ้าสว่างวาบพุ่งออกมา
มันพุ่งเข้าใส่หงอคงด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ไม่มีการไร่รำ ไม่มีกระบวนท่า มีเพียงความแม่นยำและการคำนวณที่สมบูรณ์แบบ หงอคงต้องใช้พลองทองปัดป้องพัลวัน ทุกครั้งที่ดาบแสงปะทะพลองทอง ความร้อนมหาศาลก็แผ่ออกมา พี่ใหญ่ระวังตัวด้วย เจ้านี่มันไม่เหนื่อยเลยหรือไง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด หงอคงกระโดดลอยตัวขึ้นฟ้า แปลงร่างเป็นร่างยักษ์สามเศียรหกกร ระดมฟาดพลองลงมาดังห่าฝน แต่ปีศาจหุ่นยนต์ก็กางโล่พลังงานโปร่งใสออกมารับการโจมตีได้ทุกครั้ง มันยิงจรวดขนาดจิ๋วออกจากไหล่ ระเบิดไล่ตามหงอคงไปทุกทิศทาง ภูเขาหินรอบข้างถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลอง ฝุ่นควันปกคลุมไปทั่วบริเวณ พระถังสำจั๋งนั่งสวดมนต์ด้วยความหวาดกลัวอยู่หลังโขดหิน โดยมีตือโป้ยไก่คอยเอาคราดบังเศษหินให้
หน่อย เจ้าปีศาจเศษเหล็ก ข้าชักจะโมโหแล้วนะ
เวลาล่วงเลยจากบ่ายคล้อยเข้าสู่ยามเย็น และจากยามเย็นเข้าสู่ค่ำคืน แต่เสียงการต่อสู้ก็ยังไม่หยุดลง แสงจากการระเบิดและลำแสงเลเซอร์สว่างวาบตัดกับความมืดมิด หงอคงเริ่มหอบหายใจ แม้เขาจะมีพลังมหาศาล แต่คู่ต่อสู้ตรงหน้าไม่มีความเหนื่อยล้า ไม่มีความเจ็บปวด และที่สำคัญมันเรียนรู้ จังหวะการโจมตีของหงอคง เริ่มถูกมันดักทางได้มากขึ้นเรื่อยๆ
วิเคราะห์รูปแบบการโจมตีเสร็จสมบูรณ์ คาดการณ์การเคลื่อนไหว โอกาสชนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำการปิดฉาก เจ้าหุ่นยนต์เร่งความเร็วเครื่องยนต์จนเกิดเสียงหวีดแหลม มันพุ่งเข้าประชิดตัวหงอคง ล็อกแขนของพญาวานรไว้ด้วยมือเหล็กกล้า แล้วง้างหมัดที่อัดแน่นด้วยพลังงานไฟฟ้า เตรียมจะชกเข้าที่หน้าอก หงอคงเบิกตากว้าง ในวินาทีวิกฤตนั้น สมองอันชาญฉลาดของเขาก็ทำงานอย่างรวดเร็ว เขาสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่มันจะปล่อยพลังรุนแรง บริเวณหน้าอกของมันจะมีแสงสีฟ้ากระพริบถี่ๆ และเกราะส่วนนั้นจะเปิดออกเล็กน้อยเพื่อระบายความร้อน
เจ้าอาจจะคำนวณทุกอย่างได้ แต่เจ้าคำนวณฤทธิเดชของข้าไม่ได้หรอก ย่อส่วน
ฉับพลัน ร่างของโหคงก็หดเล็กลงเท่าแมลงวัน หลุดจากการจับกุมของหุ่นยนต์ไปได้อย่างง่ายดาย เจ้าปีศาจเหล็กชะงักไปชั่วครู่ เพราะเป้าหมายหายไป โง่คงในร่างแมลง บินพุ่งเข้าไปที่ช่องระบายความร้อนกลางหน้าอกของมัน แล้วคืนร่างกลับเป็นขนาดปกติในชั่วพริบตา พร้อมกับกระทุ้งพลองทองเข้าไปในแกนกลางของมันอย่างสุดแรง
ขยายใหญ่ ไปลงนรกซะ
พลองทองขยายขนาดขึ้นภายในตัวหุ่นยนต์ เสียงเหล็กฉีกขาดดังบาดหู ประกายไฟพุ่ยพุ่งออกมาจากภายใน
ร่างของปีศาจหุ่นยนต์กระตุกอย่างรุนแรง ระบบของมันรวนจนควบคุมไม่ได้ เสียงสังเคราะห์ดังตะกุกตะกัก
ระบบ ขัดข้อง ผิดพลาด ข้อมูล ไม่ถูกต้อง ไม่ ตู้ม เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทชิ้นส่วนโลหะปลิวว่อนไปทั่วสารทิศ ร่างของปีศาจเหล็กแตกกระจายกลายเป็นเศษซากที่ไร้พิษสง ไฟลุกท่วมซากปรักหักพังนั้น หงอคงกระโดดม้วนตัวกลับมายืนที่พื้นอย่างสวยงาม เขาปัดฝุ่นตามตัวและเก็บพลองทองเข้าหู พลางเป่าปากอย่างโล่งอก
โอ้โห พี่ใหญ่ ท่านทำได้ ท่านปราบมันได้แล้ว ข้านึกว่าเราจะกลายเป็นหมูย่างกับลิงรมควันซะแล้ว สาธุ ขอบใจเจ้ามากหงอคง หากไม่ได้เจ้า อาตมาคงมรณภาพไปแล้ว ปีศาจตัวนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก มันไม่มีจิตใจให้กล่อมเกลาเลยหรือ
มันไม่มีวิญญาณหรอกพระอาจารย์ มันเป็นแค่ก้อนเหล็กที่มีกลไกประหลาด ข้าเองก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน แต่ช่างเถอะ ตอนนี้มันกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้ว เราคงต้องรีบเดินทางต่อ ก่อนที่จะมีพวกมันโผล่มาอีก
หงอคงเข้าไปประคองพระอาจารย์ขึ้นหลังม้า แสงจันทร์เริ่มสาดส่องลงมาแทนที่แสงอาทิตย์ ความเงียบสงบกลับคืนสู่หุบเขาอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงซากของเทคโนโลยีจากต่างมิติที่กำลังมอดไหม้ คณะเดินทางมุ่งหน้าต่อไปยังทิศตะวันตก ด้วยความระแวดระวังที่เพิ่มขึ้น เพราะการเดินทางครั้งนี้ ดูเหมือนจะมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายรอคอยพวกเขาอยู่อีกมากนัก
งอคงบนทางชมพูทวี ทุกก้าวคือกรรมที่ต้องเรียนรู้ เมื่อถึงปลายทางแห่งศรัทธา ลิงหินตัวเดิมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากลิงดื้อรั้นแห่งขุนเขา สู่ผู้รู้จักคำว่าอดทนชัยชนะไม่ใช่ล้มศัตรูแต่คือล้มใจตนเอง งอคงบนทางชมพูทวี ทุกก้าวคือกรรมที่ต้องเรียนรู้ เมื่อถึงปลายทางแห่งศรัทธา ลิงหินตัวเดิมไม่เหมือนเดิม อีกต่อไป ไม้พลองทองคำยังอยู่ในมือ แต่หัวใจนั้นสงบงัน การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ คือการเปลี่ยนแปลง จากข้างใน